หรือพายลงเหรอ
พายขึ้นก็ได้ สบายดีทั้งลาวสบายดีทั้งไทยสุขุสุคนทุกหมองทุกบอนพี่น้องวันนี้บรรยากาศประมาณ 4:30 พี่น้องวันนี้ตอนนี้สิมาหาหน่อไม้พี่น้อง สองเถื่อแล้วมื้อเช้านะคะเถื่อหนึงมื้อนี้ก็หาเถื่อหนึงพี่น้องก็บ่ว่ากันไปก็เลยพี่น้องมาครับแม่น้องลิงสิพากันขี่เรือหาหน่อไม้พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรัวๆให้เด้อพี่น้องกดติดตามรัวๆให้นางได้พ่อนางดีใจพี่น้องเนาะสิพาพี่น้องขี่เรือลอยน้ำให้พี่เลย ไปกันเลยค่ะ
ไฮ สวัสดีจ้ะ
จ้าสิเข้าเรือพี่น้อง
หาหน่อไม้
หาหน่อไม้คือเก่าพี่น้อง
มาน่ะพ้นเลย
หาหน่อไม้คือเก่า เอ้ามันมีจักสินมันคือหลายสินเถอะ
ซึ่งก็จะมาเลื่อยไม้
ไอ้เชือกแทะ
เรือก็พี่น้อง เอ้บ่ถึก <laughs> เป็นแก้ข้างในฮะ
บ่ มาแก้เมื่อกี้ หัวหน้า
มาเจ้านะ
นี่สิได้แก้นี่ใส่
กีโป มีเบ็ดผมได้เฮ้ย
ผู้ชายเส้นหลายตอนเห
เคยยังพายบ่รู้ผู้พ่อเจ้าถ่ายแล้วเด้อบาดนี้เด้อ
เออเอามาพอกันคือเก่าพี่น้องคัน
เออ ไปเข้ามือว่านี่
กับผู้นี้ก็ได้เอา
นี่นะตัวนี้นะแก้ตัวใดนี่
ดีมึงกดหัวแก้เออเออ
เจ้าของเรือพี่น้อง
เออกูสิเอาให้เออ
นี่ว่า
งัดขึ้นมาแล้วก็งะบาดนี้
จะมาพายเลย
เออเอองัดนั่นแหละเออง่ายๆนะกูฝึกง่ายนะ
นี่เจ้าสิเข้าไปพายเรือให้ข่อยบ่
กูกับทูยาวเป็นซี่แต่ว่า
พาย
นั่งลงอีหญิงนี่มันกำลังถ่ายนะ ปีนมาพี่
ขัดท้ายขัดท้าย
ปีนมาพี่
เดี๋ยวคัดโง่ก่อน
ขัดท้ายยายง
ให้แบบเรือช่วงค่ะเด้
เออ
เออนี่นั่นแหละ
คือบ่เฮ้ย
ถึกดำไปพายลิง หาหน่อไม้
หาหน่อไม้พี่น้อง
ไม่ได้หน่อไม้ มันสูงเลย
มุดหมวกออกก่อน โอ้ยคัดไทยบ่แพ้พี่น้องโอ้ย
เออเออถึกเด้อบาดนี้เด้อเออยายง
เหยียบ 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 ตาคอยนี่ ตาคอยนี่
แซม แซมเก่า น้ำขึ้นห้วย
มันจะพายไปตามตะพังพี่น้องง่ายปะง่าย
<laughs> ไปลิงไป
เดี๋ยว หาหน่อไม้ก่อนเฮ้ย
เออ
ไปเขาจะขุนเนาะ
มาทางนั้นทางคุณ
ทางใด
ได้ทางคุณ
น่าจะมาตำไม้
หัวกระได
ไม่ใช่
เด้หัวกระได
กูจะเข้า
เด้
นางสิเปลงล่างกูจะเข้าเด้อ
เออ
นางมีอันนางมีสองล่างมา
มีสองล่างบ่
เบิ้ง
แปลงร่างเลย เดี๋ยวคนเป็น
เพื่อคือลายบัดนี้นะ
เดี๋ยวฉันเป็นคืน
เอาแน่ โซคีโป
คันนี้
หุ่นดีบ่พี่น้อง
กินหวานอี
กินหวานอี เอาเฮือปฏิจอดตะพังแล้วบัดนี้นะ คัดแต่ไปท้ายเฮือน่ะลิง
ใช่
ฮะ ถ้าบ่เป็น
โอ๊ย เหลือ เข้าไว้นั่งแน่พี่น้อง โอ๊ย
อุ้ย
ไปว่าใช่ พี่น้องเฮือคุ้มตะพังแล้ว
คุงเก คุงเก
เอามาไปพายเจ้ามาที่ทางตาป้าเนี่ย
เอาตัวยาวให้ป้า
เอามา เอา
มาตัวนี้นั่น
เพราะมันยาว เอาก่อนมีว่าไปว่าอยู่แหละ
ขึ้นนี่ขึ้นนี่ นี่ขึ้นนี่ ให้ลิงถ่า
ยกไปโซ่อะไรตะพังเท่านั้นก็จะมาเอาเนาะ
นี่นี่นี่หน่อไม้นะ
เข้าใจ
ในเงานะขึ้นไปเลย สองยอด จอดไว้อัน เชือกผูกไว้ลิงถ่าอยู่เรือ
ฮันเน่ไม่ผูกคือ
บอก
เอาใส่ผูกใส่ก๊กไม้ก็ได้
ผูกจะกกหูลิง
ใจ
อันเด็กนี่ในหัวเด็ก
พี่น้องเอ้ยจักอันยังอันยาพี่น้องติดตามไปก่อนเด้อจะเข้าปะนางเด้อ เบิ่งแน่
เอานั่ง ย่านบัง
อันยังกระถาเบิ่งถาชมนะพี่น้องพี่น้องเอ้ยติดตามมันจนจบเด้อ
เออ
ผูกเครือก็ยังมันไปปะ
หวย
ที่ว่ามันนี่นะใช้เสียบนางนี่เอาเสียบไป
เอาเสียมยืนให้ป้าลูก
เอามา มากระตา
อีนางสิขึ้นจะบ่
เจ้าถ่ายอยู่ดีไม่จะยุงกินเด้อ
อีนางถ่ายอยู่ห้วยแต่อยู่เฮือ
ฉันรอก็ได้นะ
นั่งเอาแล้ว
เธอว่าไทยซะด้วย
พูด แม่
หึห่วย
มา
บ่เอาบ่เจิบ
ค่อยๆ ค่อยๆไปเลยไปเลย
บอกไปหาดอกทางดอก
เดี๋ยวฉันไปเอาโทรศัพท์ก่อน
ฉันไปเอาโทรศัพท์
ยังโทรศัพท์ตกน้ำเด้อ พี่น้อง
ผูกแล้วเหือนะ
นั่งลงที่ลูก
พี่น้อง
อย่าชงเด็ก
โอ้โห
ขออนุญาตหัวเนี่ยเด้อ
ตานั่งกิ้งมาได้ไหมมาดึงเอา
ไปกันเลยหาหน่อไม้
หาหน่อไม้พี่น้อง
เสือโชว์พุง
เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว แต่ป้าท่านผู้เฒ่าดำคุณอยู่พุทธภูมิ
โอ้โห
เอาเนาะ
เอา
ไม่ตกเขา
ซับเลย <laughs> บอ
เห็นหน่อไม้แม่นบ่พี่น้อง
แม่น ถ้าซับหน่อไม้ เอาบ่
น้ำปัก
เนี่ย
เขาก็บอก
ให้
เหนื่อยดิ
เนี่ย
นี่ก็ตาเลย ได้ทำได้ก็เอาเฮ้ย
เห็นอีกแล้ว
เอาไว้ง่ายเอาไปติด
เอาเลย
ไม่ตกเข่าบ่
บ่มันยังน้อยอยู่ ยังสั่นอยู่ซับเลย ห่วย <laughs> เอาเมื่อเผา
เอามืออัน
เห็นยังเนาะ
วิรุธสบายดี สบายดีสวัสดี อุ้ยสะบัดซับปุบไปเป็นบาทเดียว ทีละมาเบิ่งอันซุปด้วยเจ็กมาไม้เจ็ก
ชุ่มบาดชุ่ม
พี่น้องได้หน่อไม้ใหญ่สองอัน เห็นบ่
เห็น
จะมาเห็นทางนี้นะ
เห็นเบิด ท่านเด้
ผูโคโลพี่น้องเอ้ย เอาอีกหน่อหนึ่งเลยเนาะ
เอาเบิดสองรถ
อันนี้ป้าไปตัวนี้
เอาคนสิเอา
ฮะ
เอาโลด
เอาบนที่ได้มาตี
โอ้
เอาบ่
เอา
เอาไปส่ง
เออเอาเบิดสอง
นางบใจนะ
เอา
นางไม่ใจค่ะ
เอา
โอ้ยนางที่ตูดมันนางบ่อยากเอาบ่
เอา
เอาก็เอา
เออ
หนึ่ง
สอง
สอง
ไป สับ
สาม
บนบ่ซับอยู่บางเทิงมัน
ว่าสิได้ดิจิก
บ่ เอาโลด
พี่น้อง
เออนั่นแหละ
โหรูบางไงพี่น้อง
อืม
น้ำไม้อยู่หน้านางเองพี่น้อง
ไม่น่านางเอง
แต่ว่าเฮาก็ห้ามก็หวงอยู่ถ้าว่ามีคนเอาก็อย่าเอาไปให้ตกเขาเนาะ
แม่น
เจ้าของเราบ่ได้ห้ามบ่ได้พี่น้อง อยากก็เอาไปกินซะ
คันบ่เอาผู้อื่นก็มาเอา
คนอื่นภาษีมาเอาไอ้บ่นอนนี่นะ
เอาซับบางเทิงนี่บางเออ
เอาคือว่าเอาเนาะบ่ยังบ่สิได้
เออวางนั่นแหละเทิงอีก
มีสามยอดได้จิ
เออซับ
ฮะ
ซับโลด
เอาหนึ่งสอง
ห่วย
เอา ใหญ่โพดใหญ่โพพี่น้อง บ่ได้จิก
ซับอีกซับ เออเออ
พูดพี่น้อง
ไปเผาสุก
ว่าหนึ่งเลย
พูน
อ๋อ
ห่วย
น้ำมาเกาะผม
เอ้า
พี่น้องบกอย่างนี้นะจะได้บุจิก
จักเหลียว
เฮ้ย
เฮ้ย <laughs> บกือ
บุ้งกือพี่น้อง
อีกือ เนี่ยเฮ้ย เอ้า จอบลงมา
เกือบบ่ลูกบุจิก
เสีย แก่เฮือได้บัด
ไป
ไป เวเฮือ
กำลังเวเฮือพี่น้อง
เอากลับไปกลับมา เอาผู้หนึ่งพายผู้หนึ่งไปคนละข้าง ผู้หนึ่งไปคนละข้าง เอา
เฮือให้คนมาไล่เลยพี่น้อง เฮือให้คนมานะ
เอา
ไปไปไว้
ไปทางไหน
เอา
นี่ก็กินคนนี้
ไอ้ยังแม่
บ่แม่ที่นั่งลุ่ม
นั่งลงลิ้นจากบ่เห็นจากเห็นฟ้าโคบัง
นั่งลงกีฬานะนั่งลงอย่าล้ม
เออ
เออ
หมดทุกข้อมูล
ไม่ได้นอน มันจะ
เราจะทางจะตามกฎหมายพี่น้อง
มือกง
เห็นบ่
เห็น
เมาเฮือเลยพี่น้องเอ้ย
ไป
แม่ลูก
เขาก็ว่างตา
แม่
ไป
ให้เด็กเพื่อช่วง
เยือบ
แม่
เออ
เจ้าน่ะบ่ต้องนอน โอเคบ่ โอเคบ่
อันนี้ฟังหวย
มาหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
พาแนมหาหน่อไม้เด้อ
เก็บหวย
ทอดไปนี่แล้วมันหาไม้โอ้ย
ไปบ่ได้ไกลได้น้ำขึ้นบ่แห้ง
นอนดีๆนะแม่ มีไม้แล้วพี่น้องไม้ล้มทับ
นี่ใช่
ทั้งนา ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแน่
ปินไปหน้าก็ได้กินไปยังเบิ่งนะ
เครื่องมาอื้อนี่นะ
โอ้ยเจ้าบ่อื้อพี่น้อง
เจ้าพ่ออันลิงเก็บขึ้นเบิดน้ำท่วม คาไม้เลยเด้อเฮ้ย ขึ้นนี่บ่เฮ้ย
เป็นหยังก้มหัว
<laughs>
ต้นไม้
ต้นไม้ เออ หมากอึดกๆ ได้ โอ้ย ยุง ยุง ยุง
ยุงกิน
แปงเด้อ ไป
ผูก
ใส่เอว
เข็มขัดนิรภัย มัดไปก่อน
เออ ยุงนี่ก็มากินส่วนแขนเนาะ
มือเขาจับหันได้จิ
เออ ขึ้นข้างห้วย
โอ้ย ฮ้อนเด้อเจ๊เอ้ย
โอ้ย อีกือ ได้ มีแต่อีกือ
มีแต่ป่าหน่อไม้พี่น้อง
แม่น ป่าหน่อไม้เด้นี่
พวกก็บ่ออกเฮ้ย
เนาะ ไปทางนี้ นี่ตะคง
ฮะ
ไปทางนั้น
กูยังยุง
ยุงอะไร
พี่น้อง ยุงสิหามนางได้แบบนี้น่ะเนาะ
แม่นแน่นอน บ่ได้ว่าติจะหาม เบิด
เอาบ่
ใส่ สั่นอยู่บ่ เอาตัวสั่นได้ของข้าเจ้า
เนาะ
เอาตัวน้อยเอา เออเนาะ
จับก่อนนี่พี่น้อง บ่ได้เปิด บ่ได้บอกเลย
โอ้ย ยุง
พวกเผาน้ำยุงพี่น้อง
ตัวนั้นก็ได้อยู่ มันบ่ได้เป็นตอก มันเหี่ยวแล้ว เอาบ่
คือสิเอายาก
มันเอายากเนาะ ไป
เห็นไหม เห็นไหม
ใช่
ง่ายเลย
เออ
เอา
เอา
กี่ไร่เอา
บ่เอา อย่ามันแข็ง
มันอันนั้นกระดานเนาะ เบิ่งทรง
พูดนั่นเด้
นี่นี่นี่
จะปาก จะปาก เออ นั่นแหละ สองอันนะ
นี่เนาะ
นั่น เอาโลดสองอันนะ
อันนี้ก็จบแล้วเอง
ขอหน่อยเด้อ
พี่น้อง นี่ละนี่
ขี้ลัก บ่แม่นลัก ขอ
หน่อไม้เฮา พี่น้องเฮา
หน่อไม้พี่น้อง ใส่ เออ เอาไว้เห็นเนาะ
ไว้ได้
เออ อันนี้ก็เอาได้อยู่
อันนี้ก็พอเนาะ
เออ น่ะ เอา มือกล้องก็ยังบ่ชำนาญ
แน่บ่ถึกแน่ น้ำกับโป๊ะพี่น้องเอ้ย ก็ถึก
ยุงพร้อม
พี่นะ อ่ะ ได้หลายเติบพี่น้อง
ห้าหกยอด
ไป
ไป ไปลงไปก่อน อ่าน
พี่น้อง เอา <laughs> กะคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะพี่น้อง ยุงกัด เฮาอยากเมือแล้วยุงกิน
แม่น
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง กดติดตามรัวๆเลยพี่น้อง แต่คอมเมนต์มาหยอกนางก็ได้ นางบ่ว่าดอกพี่น้อง ไปได้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
จ้า ไป
ไปแล้ว อ้าว
ไปเดินมาเดิน
ไป ยุงกัด
ฮอดสะพานนี่พี่น้องเอ้ย
เบรก อ้าว
เอาเด้อพี่น้อง เข้าเฮือแล้ว
ยุงหาม